คุณหยกนี่คนรุ่นใหม่เนี่ยคุณจะต้องรู้เรื่องนี้นะ หุงข้าวทุกวันนี้การหุงข้าวเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ย เสียบปลั๊กอย่างเดียว เสียบปลั๊กเอาข้าวใส่เอาน้ำใส่เสียบปลั๊กรอสุกอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาหุงข้าวคุณหยก เขาต้องหุงข้าวแบบเช็ดน้ำรินน้ำ
เอาไม้ขัดไปแล้วก็กรอกออก
รู้ใช่ไหม
แล้วก็เอาไปด้ง
แสดงว่าคุณหยกก็กึ่งเก่ากึ่งใหม่เหมือนกันนะ
เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีไงพี่แป๊ะ
ใช่ไหม ทีนี้อีกอันหนึ่งนะการเจียวไข่เนี่ยนะครับจะเจียวให้อร่อยเนี่ยต้องเจียวแบบโบราณ
ยังไงคะ
นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ภาพข่าวต่อไปนี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัด ระยอง นะฮะเขาเปิดลานวัฒนธรรมนะ นี่แข่งขันหุงข้าวเช็ดน้ำเจียวไข่แบบโบราณนี่
โอ้โหนี่ทำตั้งแต่ติดฟืน
ติดฟืนเลยเอาฟืนเนี่ยมาก่อเลยติดฟืนเลยเนี่ยหุงข้าวเช็ดน้ำมันต้องแบบนี้คุณหยก
<laughs> ค่ะ
นะเขาแข่งขันกันนะ
อืม
นี่ตั้งแต่เอาฟืนมาเลยเอาถ่านมาเลย หุงข้าวเช็ดน้ำเนี่ยเดิมเนี่ยมันต้องใช้หม้อดิน
ค่ะ
ใช่ไหมแต่สมัยใหม่มันอาจจะไม่หม้อดินอาจจะไม่มี
ค่ะ
นะครับก็เลยหม้ออลูมิเนียมนี่แหละ
สแตนเลส
นี่กับ สแตนเลสก่อนเนี่ยใช่ไหมก่อไฟเสร็จปั๊บเอาข้าว
โอ้โห วัดน้ำแบบคลาสสิก
วัดปริมาณน้ำด้วยข้อมือ
ข้อนิ้ว
ข้อนิ้วเนี่ยถ้ามันมากน้อยก็เอาออก
ซึ่งหยกเนี่ยทุกวันนี้หยกยังไม่เข้าใจเลยว่าข้อนิ้ววัดได้ยังไง
ใช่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  อันแรงๆเนี่ยคุณหยกนะอันแรกนะหุงข้าวเช็ดน้ำเนี่ยต้องใช้ไฟเนี่ยโอ้โหเนี่ยมาตรฐานนะ
ค่ะ
อย่ามากอย่าหนักอย่าเบา
อืม
นี่นะฮะ พอได้ไฟเสร็จปั๊บนี่ตอนนี้จังหวะเช็ดน้ำรินน้ำแต่บ้านพี่เนี่ยเขาใช้ไม้ไปขัดบริเวณฝาหม้อ
ค่ะ ขัดฝาหม้อ อันนี้หม้อ ที่จับเป็นตุ่มไงพี่แป๊ะไม่ได้เป็นที่ร่อง
ก็แล้วแต่พื้นที่นะ แต่ว่านี่คือการเช็ดน้ำคือหมายความว่าเอาข้าวลงไปเอาน้ำลงไปใส่ไฟไฟก็ลุกปุ๊บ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 อย่าให้มันแห้งอย่าให้น้ำแห้งใช่ไหมฮะ
อืม
พอมันได้น้ำจะแห้งปั๊บเนี่ยเอามาเช็ดน้ำก่อนรินน้ำนี่แบบนี้เอาไม้มาขัดใช่ไหม
ค่ะ นี่แห้งแล้ว
พอแห้งเสร็จปั๊บเอาไปดงอย่างที่หยกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอาไปดงที่หยกว่าทีนี้จังหวะการดงเนี่ยต้องเอาไฟลดลงหน่อย นะฮะไฟลดลงหน่อยนะการดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าดงไม่ดีนี่นะข้าวก็หนึ่งจะไม่สุก
ค่ะ
ถ้าดงหนักเข้าไปหน่อยข้าวก็จะไหม้
ค่ะ
หรืออาจจะเขาเรียกว่าสุกนอกดิบใน มันก็จะไม่อร่อย
ค่ะ ได้สามกษัตริย์แล้วก็มี
นี่จะต้องฝีมือจริงๆ นี่นะครับน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะ แต่มันก็มีไม่มีแล้วแหละแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะได้ข้าวหอมอร่อยโดยเฉพาะข้าวใหม่ในกลิ่นหอมมากเลย
ก็เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเพราะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าสะดวกมากกับอีกอย่างหนึ่งก็คือหุงข้าวเช็ดน้ำเนี่ยพวกวิตามินของข้าวก็ไปกับน้ำหมด
ใช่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  ครับ ทีนี้การเจียวไข่ที่อร่อยมันก็มีเคล็ดลับนะคุณหยกนะ
รอดูเจียวไข่
เจียวไข่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีภาพไม่ตู่เจียวไข่ นี่เจียวไข่จะให้อร่อยนี่นะหนึ่งอยู่ที่การตีไข่
ค่ะ
ตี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  ตีไข่ ตีไข่เสร็จปั๊บเนี่ยระยะเวลาต้องอย่าทิ้งไว้นานใส่หัวหอมเข้าไป
ใส่หัวหอม
หัวหอมนี่แหละหัวหอมแดงเรานี่แหละซอยซอยซอยหั่นเข้าไปใส่เข้าไป
เมื่อกี้เห็นใส่ต้นหอมใส่แครอทนะ
นะครับเนี่ยเวลาไฟก็อย่าแรงมาก
อืม
บางทีคนเจียวไข่เนี่ยเทพรวดเดียวไม่ใช่มาค่อยๆลินค่อยๆเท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 ไปื
อ ม
ให้มันก้นกระทะ
ค่ะ
อย่าให้มันขาด
ค่ะ
หมายความว่าไข่ให้เนื้อไข่อย่าให้มันขาด
ให้เป็นแผ่น
แผ่นๆเนี่ยนะครับด้านขอบมันอาจจะไม่ไฟจะไม่แรงเนี่ยก็เอียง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 กระทะเอียงกระทะแหมข้าวร้อนๆนะคุณโยกเอ๋ย
ๆโอ้นี่ โปะลงไป
นะ นี่ครับนี่ครับนะครับ ทีนี้หน้านี้ สุกปั๊บก็ต้องพลิกหน้าใหม่มา
ค่ะ
นี่เวลาพลิกเนี่ยนะต้องใช้ทัพพีไม้นะทัพพีไม้
ค่ะ
ตัดตัดตัดไปแบบนี้
อันนี้ทำไมเขาทำกันหลายบ้านหลายกระทะอย่างนี้พี่แป๊ะคือเขามาแข่ง
เขาแข่งกันเขาแข่งกันแข่งกันนี่ว่าใครจะอร่อยแซ่บใครจะเยี่ยมที่สุดว่าอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
นี่ดูแม่ค้าเนี่ยป้าตุนนี่เห็นไหมดูนั่งดูท่านั่งป้าตุนดิ
ค่ะ
ดูท่านั่งท่านั่ง
อ่า
นี่เห็นไหม
นี่ต้องพลิกดูพลิกดู
เห็นไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเป็นโครงการลานวัฒนธรรมประจำปี 2566 นะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะก็มีขายของด้วยนอกเหนือจาก
ดู ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไฮไลท์อันนี้คือแข่งขันหุงข้าวกับเจียวไข่
มันชื่อง่ายๆแต่ว่าเวลาจะทำเนี่ยถ้าจะให้มันฝีมืออร่อยเนี่ยมันทำยาก
ค่ะ
ต้องให้คนรุ่นเก่าเนี่ยเห็นไหมเอารับรางวัลไป
ค่ะ อันนี้คนชนะ
รับรางวัลไปนี่นะฮะเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองไปทำดูนะ
ค่ะ
ว่าจะอร่อยแค่ไหน
โอ้ รางวัลชนะเลิศหุงข้าวรินน้ำสุกพอดีไข่เจียวอร่อยคือทีมจากหมู่ที่3บ้านหนองสะพานผู้เข้าแข่งขันคุณป้าสังวรลำดับชั้นอายุ65ปีและคุณป้าสำรวยศรีรัตน์อายุ62ปีในนี้นอกเหนือจากมีการหุงข้าวและเจียวไข่เขายังมีการเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนของขึ้นชื่อมาด้วยเช่น ข้าวเหนียวหัวงอกและ มีขนมด้วยพี่แป๊ะ
ข้าวเหนียวหัวงอกไปถึงข้าวเหนียวหรือคนนึ่งข้าวเหนียวหัวงอก
<laughs> ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวหัวงอกพี่แป๊ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
ข้าวเหนียวหัวงอกเหรอแล้วก็มี ขนมควายลิง
ไม่ใช่
แต่เขาไม่ได้เขียนควายนะ
เออ
เขาอ่านว่าขนมงวยลิงอะไรประมาณนี้นะ
เออมันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
เป็นไงวะ เนื้อตัวเป็นไงขนมจูลิงเนี่ยเป็นไง
อยากรู้เลยนะ
อยากรู้เลยว่าขนมงวยลิงเนี่ยมันเป็นยังไงวะ
ค่ะต้องไปดูที่งาน
ก็เมื่อสักครู่นะคนแจกตังก็คือพี่ชายของคุณสาธิตปิตุเตชะ
อืม
พี่ชายรัฐมนตรีนะค
เห็นุ
ณสปิยะปิตุเตชะนะ
ค่ะเห็นแล้วพี่แป๊ะขนมที่ว่า
ฮะ อ๋อ
เป็นแท่งๆอย่างนี้
เป็นแท่งๆขนมโอ้ใครไปตั้งชื่อเนาะ
<laughs> คนโบราณ
ใครไปตั้งชื่อว่าขนมงวยลิงเนี่ย
เออค่ะเอาคุณผู้ชมลอง search ดูนะคะ ที่ Google ก็มีก็ดูน่ากินอยู่อะพี่แป๊ะมีโรยมะพร้าวด้วยนะคะแบบนี้
ครับ
วันนี้ต้องโดนไข่เจียวแล้วแหละหยก